สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิ วันนี้ลินพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ มาชม Blautopf ค่ะเดี๋ยวลินจะแปลภาษาไทยไว้ข้างล่างนะคะBlautopf คืออะไร โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมกันเลยค่ะ
ในถ้ำนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ ถึงแล้วค่ะขอหนึ่งภาพสวยๆก่อนที่จะเมาท์มอยให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ Blautopf ของเราวันนี้ไม่เสียแรงตั้งใจที่ลินตื่นมาแต่เช้าเพื่อจะมาเก็บภาพและก็ถ่ายทำวิดีโอ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านได้ชม หม้อสีฟ้าของเรานะคะ ลักษณะของบ่อน้ำที่นี่จะเป็นลักษณะทรงคล้ายกับกรวยนะคะท่านผู้ชม บ่อไม่ใหญ่นะคะ เป็นบ่อที่มีขนาดเล็กค่ะแต่ว่าความลึกไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าลึกแค่ไหนหรือว่าไปถึงไหนนะคะ ลักษณะ ก็เป็นเหมือนบ่อธรรมดาแต่ความลึกไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่มีการค้นพบบ่อน้ำแห่งนี้ครั้งแรกนะคะก็มีนักดำน้ำ หลายสถาบันมาดำน้ำเพื่อพิสูจน์ว่าบ่อน้ำแห่งนี้ มาจากไหนหรือว่าต้นกำเนิด มาจากที่ใดนะคะปรากฏว่า มีคนดำน้ำลงไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเยอะค่ะรวมทั้งมีเสียชีวิตด้วยทางการก็เลยห้ามดำน้ำอีก แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนเคยขับเรือดำน้ำนะคะขนาดเล็ก เรือดำน้ำขนาดเล็กลงไปพิสูจน์แล้วเขาบอกว่า ลักษณะของถ้ำ แคบ แล้วก็ลึก ทางคดเคี้ยวเลี้ยวไปตามหุบเขาชวาเบนยูลา หรือว่าทางตอนใต้มีอีกชื่อหนึ่งว่าชเวบิชอาบนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะเราเดินดูรอบๆค่ะท่านผู้ชม เป็นบุญตาที่ได้เห็นน้ำสีฟ้าครามนะคะปกติบรรยากาศที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทางการก็เลยสรุปว่า เขาก็เลยสรุปสั้นๆนะคะว่า Blautopf แห่งนี้เป็นท่อระบายน้ำของระบบถ้ำสีฟ้าไหลลงสู่ แม่น้ำที่มีชื่อว่าเบลา แล้วแม่น้ำเบลาเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำโดเนลที่อยู่ในเมืองอูลมนะคะ หรือว่าโดเนลมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าดานูบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนที่ลินจะจบคลิปวิดีโอของวันนี้เดี๋ยวลินจะพาท่านผู้ชมเดินดูบริเวณรอบๆอีกครั้งนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างของ หม้อสีฟ้า ในส่วนที่เป็น หัวของ บ่อน้ำแล้วก็หางของบ่อน้ำนะคะ นี่เป็นหางของบ่อน้ำที่ลินชี้ไว้ให้ดูนะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นหัว ของบ่อน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้ว น้ำก็จะเปลี่ยนสีทันทีเป็นอีกสีหนึ่งอีกนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นน้ำตรงนี้ก็จะส่งต่อไปที่แม่น้ำเลาค่ะ ซึ่งแม่น้ำเลา ก็จะส่งต่อไปที่แม่น้ำ โดนัล โดนัลเป็นภาษาเยอรมนีนะคะ แม่น้ำโดนัลมีอีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำดานูบนั่นเองค่ะ ที่ไหลผ่านแม่ ในเมืองนะคะ ที่ไหลผ่านเมืองอูลม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม พวกเราเดินมาจากข้างบนค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลินต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ